แบบนี้ได้หรือเปล่านะฮะดู โอ้วิธีนี้น่าจะเป็นวิธีที่ดีนะ ตอนนี้พริกของเรานะครับก็ สะบึมเฮิมนะครับสวยสดงดงามนะครับ วิธีทำนะครับไม่ได้ยากเลยนะครับขั้นแรกนะครับเราก็เลือกชนิดพริกนะครับหรือว่าชนิดต้นพืชที่เราต้องการจะนำไปนะครับขยายพันธุ์นะครับเพื่อปลูกในอนาคตนะครับ ทีนี้ก็ดูนะครับโอ้ต้นนี้ดกนะครับน่าจะเป็นแม่พันธุ์ที่ดีนะ แต่เราต้องหา กิ่งนะครับที่ยังไม่สูญเสียการออกลูกนะฮะเจอแล้วเจอแล้วฉันเจอแล้วฉันใช้มือเปล่านะครับ เออหักมาแล้วครับติดผลมาด้วยนะครับ พริกสายพันธุ์นี้ฉันก็อยากนำไปขยายพันธุ์เพื่อปลูกนะครับ เหลือเกินนะครับเพราะมันดกเว้ยสายพันธุ์นี้ดกจังเลยเอาไปเป็นแม่พันธุ์แล้วกัน งั้นก็เอากิ่งนี้แล้วกันหักเลยจึ๊ก หลังจากที่เรานะครับตัด ดึงนะครับกิ่งพันธุ์ออกมาแล้วนะครับทีนี้ก็ ตรงที่นะครับตรงนี้หักแล้วใช่ปะหักแล้วก็ตัดออกนะครับ ช่อดอกให้ตัดทิ้งนะครับไม่งั้นเขาจะไปขยายผลตอนที่เราปักชำนะครับส่วนใบใหญ่สามารถตัดครึ่งนะครับได้ ก็คือให้เขามีใบด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับโอเคตอนนี้ใบรู้สึกว่าน้อยลงจากเดิมใช่ไหมฮะแล้วให้พี่น้องนะครับ ใช้ skill มือนะครับ skill มือของเราเด็ด เด็ด เด็ดจ้า ดอกเล็กๆนะครับก็อย่าให้เหลือนะฮะไม่งั้นเขาจะไปเจริญเติบโตนะครับในนี้แน่ จะทำให้ดึงสารอาหารไปเยอะแต่ถ้าติดไปบ้างก็ถือว่าได้ หนึ่งพัน สำหรับพริกหยวกนะครับได้แล้ว ตัวนี้ก็เดี๋ยวเหี่ยวนะครับ ลดอีกสักหน่อยสักหน่อยโอเคประมาณนี้กำลังดี ได้หนึ่งต้นแล้วอันนี้คือหนึ่งต้นนะครับผมเคยนำไปปลูกนะครับก็สำหรับพริกนะครับเจริญเติบโตนะครับเป็นต้นแบบแทบไม่รู้ว่าเป็นกิ่งชำนะฮะวิธีนี้ก็สามารถขยายได้แต่เราต้องเลือกนะครับ กิ่งที่ไม่เป็นโรคเป็นภัยนะจ๊ะไม่ใช่เป็นโรคมา ชำไม่รู้จะติดหรือเปล่านะ เด็ดมาแล้ววิธีชำมันมีสองแบบมีตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับ ให้พี่น้องเห็นภาพเลยคือทำไว้รอแล้วให้มันมีความยาวประมาณนึงนะฮะ นี่โอเคตอนนี้ได้สองต้นแล้วครับ หลังจากนั้นนะครับให้นำแก้วนะครับเจาะรูนะครับผมเจาะรูแล้วเพื่อระบายน้ำนะครับตรงนี้เห็นไหม ระบายน้ำออกได้นะครับแล้วก็ใส่ดินนะครับในพื้นที่เป็นดินอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องมีธาตุอาหารไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยคอกนะครับเยอะนะครับเป็นดินเปล่าๆเนี่ยก็สามารถชำติดนะครับแล้วก็กะว่าให้อยู่ประมาณครึ่งแก้วนะครับหรือลึกกว่าครึ่งแก้วได้นะครับประมาณนี้หรือครึ่งแก้วได้ก็เจาะเข้าไปนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ให้นำพริกนะครับสองสายพันธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็นพริกหยวกนะครับปักลงไป แบบนี้เลยง่ายๆเลยฮะ กดเลย ไม่ได้มั่วสอนนะจ๊ะ เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็ลดให้เปียกๆชุ่มๆเลยในครั้งแรกนะครับ โอเคเสร็จแล้วแค่นี้นะครับคุณก็จะได้พริกต้นแบบนี้นะครับเดี๋ยวมันจะแกะรากให้ดูนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมครับว่ามีระบบรากขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับชำมาแล้วประมาณสักยี่สิบเอ็ดวันนะครับถึงจะได้รากแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะ ดูว่าสิว่าสองต้นเราจะติดทั้งหมดกี่ต้นนะครับ อ่าโอเคโอเค ว้าว ติดกี่ต้นเอ่ย โอ้ทั้งสองต้นนะครับยี่สิบเอ็ดวันนะครับระบบรากนะครับติดแล้วแต่ต้นแรกนะครับสั้นกระจิ้วเดียวนะครับตรงนี้ก็เห็นไหมฮะขนาดเราดัดเด็ดดอกออกนะครับก็ยังลงเหลือตอนนี้ก็ยังมีดอกตรงนี้ก็มีงอกรากแล้วนะครับส่วนตัวนี้นะครับรากเยอะกว่านะครับ โหดูที่ระบบรากเป็นยังไงบ้างวิธีการชำที่ผมแนะนำแบบง่ายๆโอ้โห พี่น้องเห็นเปล่า <laughs> ระเบิดระเบ้อเลยนะฮะ ตรงนี้เขาเรียกว่าการควบแน่นนะครับถ้าทำกับพวกมะนาวนะครับเลมอนนะครับส้มจี๊ดนะฮะเห็นไหมครับระบบรากติดได้ดีนะครับโตได้ดีนะครับมียอดแตกออกมาด้วยนะครับ แล้วก็ต้นที่ผมย้ายลงไปนะครับก็แตกโตแล้วครับตอนนี้นะฮะแต่ไม่ได้เดินมาให้ดูนะ ทีนี้นะครับถ้าเราทำกับพริกนะฮะมันจะเป็นยังไงนะฮะแกะให้ดู ทำวันเดียวกันนะครับ ทำวันเดียวกันวิธีนี้นะครับที่หลายคนบอกอ่าเคยทำคลิป สอนการชำมะละกอเข้าไปวิธีนี้ผมก็เลยบอกว่าไม่ต้องทำกับมะละกอเด็ดขาดเลยนะครับเพราะทำไปก็มันจะเป็นอย่างเงี้ยนะฮะโอกาสการเน่าสูงนะครับ นี่ฮะเห็นไหม ไม่ติดนะครับเป็นการเน่า โอเครากไม่มีนะฮะเป็นการเน่าก็วิธีนี้ไม่เหมาะกับการชำพริกนะครับของการควบแน่นนะครับ ก็เหมาะกับ หลายชนิดนะครับแต่บางชนิดนะครับที่มันทำให้เกิดเชื้อรานะครับเน่าเร็วแบบนี้ก็ชำให้นะครับการชำไม่สำเร็จนะครับแนะนำให้ชำแบบนี้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับโอกาสติดก็ ผมว่าเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะสองตัวนี้ก็ร้อยแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเพราะมันทำแค่สองต้นก่อนหน้านี้ทำก็ติดเกือบทุกต้นผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันในการชำพริกนะครับถ้าชำถูกวิธีหลังจากนี้นะครับก็รดน้ำ แล้วก็ตั้งไว้ในที่มีแสงนะครับมีแสงแบบนี้นะครับแต่อยู่ในที่ร่มก็เก็บไว้ประมาณสักหนึ่งเดือนนะครับ ก็จะเริ่มนำไปปลูกต่อได้นะครับตอนนี้ก็ประมาณยี่สิบเอ็ดวันนะครับก็จะแค่ประมาณนี้นะครับตัวนี้ไม่ได้มีตัวกระตุ้นอะไรนะครับใช้แค่น้ำเปล่าในการชำนะครับก็สามารถนะครับติดได้ดีนะครับแต่ถ้าใครมีฮอร์โมนนะครับอย่างเช่นผมเคยใช้น้ำหมักปลาทะเลนะครับชำไปโอ้โหสิบแปดวันนะครับรากนี่แบบเดินชอนชัยไปได้ไกลนะครับแต่ก็ให้ชัวร์ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ นี่นะฮะ และทีนี้นะครับถ้าเรานำพริกนะครับมาทำการชำน้ำล่ะครับจะสามารถทำให้รากนะครับออกมา แบบนี้ได้หรือเปล่านะฮะดู โอ้วิธีนี้น่าจะเป็นวิธีที่ดีนะ นะครับถอยมาอีกโอ้รากก็เยอะอยู่นะถ้านำพริกนะครับมาชำแบบนี้นะครับจะสามารถทำให้เขาเกิดรากได้ไหมนะครับเอาประสบการณ์ผมเลยผมเคยทำแล้วนะครับมาบอกเลยแล้วกันนะครับก็คือนำไปชำแล้วนะครับชำในน้ำเนี่ย จะทำให้เขายืดอายุนะครับไม่ตายนะครับแต่รากก็ไม่งอกออกนะครับจะเป็นการขึ้นนะครับ เป็นเหมือน เขาเรียกอะไรอ่ะพี่น้องก็เป็น ตุ่มๆนะครับเป็นเหมือนแบบเหมือนจะขึ้นนะครับเหมือนจะมีรากงอกนะครับผ่านมาแล้วนะครับสองเดือนผมชำนะครับก็ไม่ขึ้นนะครับขึ้นแค่ตุ่มนะครับเหลืองๆเหมือนจะเป็นตุ่มของรากนะครับแต่ก็ไม่งอกสุดท้ายนะครับก็เน่าตายถึงแม้เราจะเปลี่ยนน้ำให้เขาก็อย่าไปทำเลยวิธีนั้นนะครับ เอาวิธีการปักชำแบบง่ายๆนะครับไม่ต้องงอเมล็ดก็คือการชำนี้แหละพี่น้องแล้วก็เปอร์เซ็นต์การได้แบบนี้สูงนะครับไม่ต้องควบแน่นไม่ต้องชำน้ำสำหรับพริกนะส่วนพวกมะเขือเทศนะครับก็สามารถนะครับชำวิธีนี้ได้เลยนะครับมะเขือเทศก็ห้ามชำวิธีการควบแน่นเหมือนกันใบก็จะเกิดเชื้อรานะครับก็ปักชำลงไปนะครับแป๊บเดียวนะครับก็รากงอกนะครับมะเขือเทศนี่จะรากงอกไวกว่าพริกอีกนะครับ ส่วนที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นกระเจี๊ยบนะครับกระเจี๊ยบเขียวนะครับก็ชำน้ำนะครับก็ติดรากดีนะครับไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็มาคอมเมนต์ถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ